เพื่อนแท้อาจไม่ใช่คนที่นิสัยดีที่สุด แต่คือคนที่อยู่เคียงข้างเรา ในวันที่เราแย่ที่สุดเสมอ ฝันเห็นข้าวต้มมัดหรือได้กินข้าวต้มมัด ทำนายฝันได้ดังนี้ บางสิ่งบางอย่างที่เคยเข้ามาและทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง สิ่งดีๆนั้นจะหวนกลับมาสู่ตัวคุณอีกครั้ง แต่ครั้งนี้นั้นจะดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว แต่ฝันลักษณะนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางไกลในระยะเจ็ดวันหลังจากที่ฝัน เพราะอาจจะเกิดเรื่องที่ทำให้คุณต้องเหนื่อยหน่าย ทางด้านความรัก คนที่ฝันเห็นข้าวต้มมัด หรือได้กินข้าวต้มมัด คนที่กำลังดูใจหรือคบหากันอยู่ ให้หมั่นเติมความหวานให้กับคู่รักของคุณ ในส่วนของคนโสดนั้น หากผู้ฝันฝันลักษณะนี้ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาให้เลือกมากมาย แต่สุดท้ายก็เป็นได้แค่เพื่อน ทางด้านการงาน มีโอกาสได้รับมอบหมายให้ทำงานพิเศษ และจะส่งผลให้คุณได้รับค่าตอบแทนที่เกินความคาดหมาย ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นข้าวต้มมัด หรือได้กินข้าวต้มมัด ตัวเลขที่ได้คือ แปด สาม สอง หรือ ศูนย์ อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ เพราะองค์ประกอบในความฝันนั้น จะเป็นตัวแปรที่สำคัญ ที่จะทำให้ตัวเลขนั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ